ศพ ข้างบ้าน ประสบการณ์ของทุกคนล้วนเป็นผลพวงของกาลเวลา ที่เคลื่อนผ่านชีวิตอย่างต่อเนื่อง มนุษย์ส่วนใหญ่มีช่วงแรกที่เหมือนกันคือ บอบบาง สดใส ไร้เดียงสาและอบอุ่น และเมื่อคลื่นแห่งกาลเวลาโถมเข้าใส่ วันแล้ววันเล่า มาได้พัดพาเอาความหยาบกระด้าง เจ้าเล่ห์เจ้ากล เดียงสา และโรคภัยไข้เจ็บ มาสู่เวทีแห่งการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และนี่แหละ คือสิ่งที่เรียกว่า ประสบการณ์ จากทารกแรกคลอด คุณแปลงร่างเป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์ เพียงชั่วลัดนิ้วมือ เมื่อเทียบกับเวลาของจักรวาล คุณดำรงอยู่ในกระแสแห่งกาลเวลาด้วยแรงขับสองประการคือ หนึ่ง แรงกระตุ้นให้สร้างสรรค์ และสอง แรงแห่งการทำลายล้าง คุณสร้างพลาสติกเพื่อทำลายสิ่งแวดล้อม คุณสร้างแสงสว่าง เพื่อทำลายความมืด คุณสร้างเสียงเพลงเพื่อทำลายความเงียบ ครั้นเมื่อสายเบ็ดแห่งความตาย พัดผ่านมาพร้อมกาลเวลา เกาะเกี่ยววิญญาณคุณไปสู่จุดหมายปลายทาง ของทุกชีวิตนั่นแหละ การสร้างและทำลายจึงสิ้นสุดลง ทิ้งคำถามให้คนข้างหลังขบคิดต่อไป ว่าคุณเดินทางไปที่แห่งใด หรือเดินย้อนกลับมายังจุดเริ่มต้น เช่นเดียวกับสันฐานของจักรวาล ที่เป็นไปตามทฤษฎีวงแหวนโมเบียส คุณไปสู่อ้อมอกของพระเจ้า ลงนรก วนเวียนอยู่ในมิติเร้นลับ หรือกลับมาเกิดใหม่ คำถามนี้ลอยเข้ามาสู่ห้วงสมองในวันหนึ่ง เมื่อมีผู้หญิงข้างบ้านวิ่งมาบอกด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ว่าคนข้างบ้านตายเสียแล้ว ที่เธอตกอกตกใจมาก เพราะประการที่หนึ่ง เธอเป็นคนขี้กลัวผีชนิดหาตัวจับยาก ประการที่สอง เธอเป็นสาวโสดอยู่บ้านคนเดียว และบ้านคนตายอยู่ตรงข้ามบ้านเธอพอดี อันที่จริงผมเองก็อยู่คนเดียวเหมือนเธอ ผมไม่ชอบหาเหตุผลมาอธิบายใครๆว่าทำไมผม หนุ่มหล่อฐานะดีในวัยสามสิบสาม ยังไม่แต่งงาน เพราะจริงๆแล้ว ผมเพียงพอใจกับชีวิตโสดเท่านั้นเอง สาเหตุประการที่สาม ทำให้เธอกลัวผีมากเกินขนาด คงเป็นเพราะสาเหตุการตายไม่ใช่เป็นไปโดยธรรมชาติ หลังจากที่บอกข่าวกับผมแล้วเธอรีบเอากระจกบานใหญ่มาวางหน้าบ้าน ในว่าหากวิญญาณผู้ตายเกิดพลัดหลงเดินเข้าบ้านเธอ เมื่อเจอกระจกที่ตั้งไว้หน้าบ้าน สะท้อนใบหน้าผีของตัวเอง ก็จะตกใจเตลิดหนีไปด้วยความกลัว นับเป็นกลวิธีต่อสู้ปีศาจ โดยใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆบนพื้นฐานความคิดที่ว่า ปีศาจส่วนใหญ่ปัญญาอ่อน เนซาย คือชื่อของผู้ตาย เธอเป็นผู้หญิงสวยนิสัยน่ารักขี้อายและสุภาพ เพิ่งแต่งงานกับวิศวกรหนุ่มวัยเดียวกัน ได้ไม่ถึงปี สามีขี้หึงร้ายกาจ นั่นอาจเป็นเหตุผลให้เธอผูกคอตาย ทุ่มห้าสิบเพียงสิบนาทีหลังจากที่สามีของผู้ตายโทรไปแจ้งตำรวจ รถสายตรวจ พร้อมด้วยรถมูลนิธิเก็บศพสามคัน ก็เปิดไฟกระพริบวิ่งเป็นพายุเข้ามาในซอยหมู่บ้าน ตามด้วยรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยาน และคนเดินเท้าทยอยมาเป็นทิวแถวสมคำเรียกว่าไทยมุง สภาพกายภายนอกขวักไขว่ คนมากมายจับกลุ่มคุยกัน ไฟแดงกระพริบวูบวาบบนหลังคารถกระบะ ยิ่งดึงดูดคนมากขึ้น เสียงฮือฮาเมื่อเจ้าหน้าที่มูลนิธิคว้าเปหามศพเดินเข้ามาในบ้าน ผมหมดสมาธิทำงานเขียนหนังสือ ล็อกประตูหน้าบ้าน เดินขึ้นชั้นบน เพราะไม่อยากติดตากับสภาพศพสองมือเกร็งหงิกงอ การอยู่อาศัยในทาวน์เฮาส์เป็นแบบนี้เอง บ้านติดกันเป็นพืช ไม่วันใดก็วันหนึ่งที่คุณกลับมาบ้านแล้วพบว่า คนข้างบ้านตายหรือป่วยหนัก หรือโดนขโมยขึ้น และวันดีคืนดีเหตุการณ์เช่นนั้นก็เกิดได้ในบ้านของคุณเอง ผมไม่ได้หมายถึงคนในบ้านคุณหรอก ตัวคุณนั่นแหละ ผมไม่ใช่คนกลัวผี และไม่เคยเชื่อว่าผีมีจริง แต่ขณะที่ผมเดินขึ้นชั้นบน และศพกำลังถูกหามขึ้นรถ มีเสียงไทยมุงดังฮือขึ้นพร้อมกัน ขณะที่หมาดำ นางกุนเชียง ของผมพานทรุดตัวนั่งส่งเสียงหอนทอดยาวชวนขนลุก เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นมันหอน ผมอดไม่ได้จะเปิดไฟบันได และไฟห้องนอนให้สว่างเพื่อความอุ่นใจ มีกลิ่นประหลาด กลิ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่หอมไม่เหม็น แต่สามารถทำให้เส้นขนบนแนวสันหลัง ถึงต้นคอลุกเกลียว กลิ่นมันโชยเจือจางตามทางเดิน และทวีความรุนแรงขึ้นในห้องนอนของผม ผมรีบเปิดไฟเปิดหน้าต่าง และพูดดังๆว่า ไปดีเถอะอย่ามารบกวนกันเลย กลิ่นนั้นก็ค่อยๆจางหายไป สี่ทุ่มกว่าหลังจากที่ตำรวจยกขบวนกลับออกไป ความสงบก็มาเยือนอีกครั้ง เสียงพูดคุยเบาๆหน้าบ้าน ผมลงไปร่วมสนทนา เพื่อนบ้านแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่สรุปตรงกันว่า เนสายไม่น่าฆ่าตัวตาย ก็รู้อยู่ว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย แต่เธอเป็นคนเข้มแข็ง พี่ว่ามันพิกลอยู่นะ สวยจริงมาตายตอนผมจะขายบ้านพอดี เฮ้อราคาตกหมด ใครที่ไหนจะซื้อบ้านซอยเดียวกับบ้านผีตายทั้งกลมล่ะ หา หลายคนร้องพร้อมกัน เธอมีท้องหรอ ไม่รู้สิ มีคนเห็นเธอไปซื้อน้ำยาตรวจครรภ์ที่ร้านยาปากซอย เรามองหน้ากัน คนหนึ่งให้ความเห็นน่าฟัง ที่จริงคนรายได้ระดับเธอถ้าสงสัยว่ามีท้อง น่าจะไปหาหมอตรวจนะ ซื้อยามาตรวจเองดูลับๆล่อๆพี่กล ป้าว่ามันพิกลตั้งแต่สองคนนี้มาซื้อทาวน์เฮาส์อยู่แล้วแหละ รายได้ของผัวซื้อบ้านเดี่ยวหรูหราสบายนี่แปลกไหม มาซื้อทาวน์เฮาส์อยู่ ไม่รู้นะ มีคนเขาว่าสองคนเนี่ยหนีออกมาจากบ้าน เพื่อนพี่ที่ทำงานรู้จักครอบครัวผู้ชายดี เห็นว่าฝ่ายชายนั้นเจ้าชู้ชะมัด แต่พ่อแม่มีฐานะดี ผู้หญิงนั้นก็ร้ายไม่ใช่ย่อยเห็นเงียบๆติ่มๆอย่างนั้นน่ะ อุ๊ยคุณพี่อย่านินทาคนตายสิคะเดี๋ยวคืนนี้ก็มาหรอก เท่านั้นแหละวงแตกทันที จากการพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการตายครั้งนี้มีเงื่อนงำและลงมติให้ผมเป็นผู้แจ้งเงื่อนงำเท่าที่พวกเรารู้ ให้ตำรวจฟังด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง ผมอยู่บ้านตอนกลางวัน ถ้าตำรวจมาสอบสวน ผมจะเป็นคนที่มีโอกาสเจอตำรวจมากที่สุด ประการที่สอง ผมมีความรู้เรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีมากกว่าคนอื่น สามารถพูดให้ตำรวจเข้าใจได้โดยง่าย เพราะอาชีพอิสระของผมนั้นคือ นักแปลนิยายฆาตกรรม และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมอยู่บ้านทั้งวัน เช้าวันรุ่งขึ้น ก็เหมือนเช้าของวันทำงานทุกวัน ผู้คนกระหืดกระหอบออกจากบ้าน ตั้งแต่ยังไม่รุ่ง เหมือนนกกระจอกแตกรัง ที่มีรถส่วนตัวค่อยออกได้สายหน่อย ดูไปก็คล้ายคนกรุงเทพ เป็นพวกที่ทำกรรมไว้มาก จึงต้องมาชดใช้กันในชาตินี้ มีเพียงนักเขียนอิสระอย่างผม ที่ได้รับสิทธิพิเศษ ในการนั่งจิบกาแฟหอมฉุยกับปาท่องโก๋ร้อนๆสบายใจเฉิบ แม่ค้ากาแฟให้ข้อมูลว่า ในชาติผัวคนตายห่อผ้าหนีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละคุณ บางคนว่ากลัวผีเมีย แต่บางคนก็บอกว่ากลัวตำรวจจับ ผมกลับมานั่งพิมพ์งาน และคลุกอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ จนเกือบเที่ยง ตอนที่มีรถตำรวจแล่นมาจอดหน้าบ้าน ร้อยตำรวจโทและสิบตำรวจรวมสองนาย ยืนเก้ๆกังๆหน้าบ้านผม ทั้งสองมองไปยังบ้านติดกันซึ่งเกิดเหตุฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้ เขาจดอะไรลงบนกระดาษแล้วเดินเข้าไปเปิดประตูรั้ว เสียงไขกุญแจบ้านเข้าไปภายใน หายเงียบไปตั้งนานจนผมเลิกให้ความสนใจ คิดว่าคงมาจดรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อสรุปสำนวน ผมนั่งทำงานต่อไปเรื่อยๆ ใจประวัติถึงบทสนทนาในหมู่เพื่อนบ้านเมื่อคืน ตำรวจจะสงสัยเหมือนพวกเราไหมนะว่า บางทีการตายของเรสาย อาจไม่ใช่การฆ่าตัวตาย มีเสียงประหลาดดังบนเพดาน ผมเงยหน้าขึ้นดูด้วยความตกใจ มันดังซ่าซ่า คล้ายมีใครเอาทรายโรยอยู่บนฝ้า จากบ้านของคนตายเคลื่อนมาทางบ้านผมช้าๆผมได้ยินเสียงหอบหายใจเบาๆนี่ถ้าเป็นวันหยุดที่ทุกคนต้องอยู่บ้านเจียวจ้าว ผมคงไม่ได้ยินเสียงนี้แน่ ทันใดมันก็มาหยุดเหนือฝ้าเพดานบ้านผม มีเสียงดังกึ่งคล้ายอะไรกระแทกโครมคราวที่ทำด้วยท่อเหล็ก ผมกระชากลิ้นชักคว้าปืนคู่กายเล็งไปที่ต้นกำเนิดเสียง ใครอะ อย่าขยับนะ ไม่งั้นพ่อยิงตายแน่ ผมขึ้นนกดังกริก สะใจลึกๆถ้าได้ยิงจริง เสียงผู้ชายตะโกนจากหลังฝ้า อย่ายิงครับอย่ายิง ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ ฝ้าทีบาถูกยกขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าของนายร้อยหนุ่ม ผมลดปืนลง ที่แท้พวกหมวดหนุ่มเปิดฝ้าจากบ้านคนตาย ปีนขึ้นใต้หลังคา แล้วทดลองไต่ตามโครงคร้าวทะลุบ้านหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่ง ผมเอาบันไดอลูมิเนียมรับเขาลงมา ผมอยากรู้ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยทะลุกันได้ไหมถ้าเดินบนหลังคา ทำไมหรอครับมีอะไรน่าสงสัยหรอ ผมแย่งคำถามออกไป เปล่าครับเปล่า เพียงอยากตรวจสอบให้ชัดเจน หรือว่าผู้หมวดพบเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่บ่งชี้ว่า คนข้างบ้านผมถูกฆาตกรรมอำพราง ผมถามเบาๆเออคือ ผมไม่อยากสรุปอย่างนั้นหรอก เพียงแต่ดูไว้ทุกแนวทาง คุณถามแปลกดีนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับคนแถวนี้เขาก็สงสัยเหมือนกัน มีอะไรที่ทำให้คุณสงสัยว่าการตายของคุณเนตรสายจะเป็นเรื่องการทำฆาตกรรมหรอครับ ตำรวจจ้องหน้าผมเนิ่นนาน ผมถอนหายใจ พูดช้าๆ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมกระทำต่อไปเนี้ยจะถูกหรือผิด มันเป็นเรื่องของพลเมืองดีหรือเป็นการแสเรื่องชาวบ้าน แต่เมื่อคืนนี้พวกเราคุยกันมากเกี่ยวกับการจากไปของคุณเนตรสาย และมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจเนี่ย เพื่อนๆขอให้ผมช่วยเป็นตัวแทนเล่าให้ผู้กองฟัง ผมเล่าช้าๆถึงข้อสังเกต ข้อคิดเห็นของแต่ละคน เช่นว่า เนตรสายเป็นคนจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่เคยร้องไห้ตีโพยตีพาย แม้ทะเลาะกันบ่อย และเธอก็กำลังจะมีลูก ไม่มีเหตุผลให้ต้องฆ่าตัวตาย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าผู้ชายมีหลายเมีย บางทีเมียหลวงอาจส่งคนมาฆ่าก็ได้ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูล ตำรวจรับฟังทุกด้านอยู่แล้ว นี่ผมก็มาดูสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อจะได้ร่องรอยที่แตกต่างไปบ้าง แต่ถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังพบหลักฐานเพียงว่าเธอฆ่าตัวตาย เพราะที่ข้อมือของเธอมีรอยมีดกรีดไม่ลึกมาก แสดงว่าเธอพยายามฆ่าตัวตายด้วยการตัดชีพจรแต่ไม่สำเร็จ คงเป็นเพราะเจ็บ จึงผูกคอตายในเวลาต่อมา ส่วนเรื่องที่ว่าเธอใจแข็งนั้นก็ฟังมีเหตุผล แต่ผมก็เคยเจอเหมือนกันนะ ที่คนบางคนฆ่าตัวตายโดยไม่เคยปริปากความทุกข์ให้ใครฟัง ขอโทษเถอะนะผู้หมวด อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ผมขออนุญาตถามสักนิดเถอะว่า แผลมีดกรีดชีพจรของเธอนั้นมีเลือดแห้งกลางติดอยู่หรือเปล่าครับ ผู้หมวดทำหน้าครุ่นคิด เออ ไม่มีนะขอบแผลเรียบธรรมดาคุณถามทำไมหรอ หมวด นั่นแหละหลักฐานการทำฆาตกรรม ผมกล่าวจริงจัง ไม่มีเลือดไหลบาดแผลแข็งกระด้านเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ในร้อยหนุ่มพยักหน้าท่าทางตกใจ คุณรู้ได้อย่างไร ผมเอามือจุปาก ฟังผมก่อน เห็นได้ชัดว่ามีคนฆ่าเธอ แล้วจึงอำพรางโดยการเอาขึ้นแขวนให้ดูคล้ายแขวนคอตาย จากนั้นจึงใช้มีดกรีดที่ข้อมือเพื่อให้ดูประหนึ่งว่าเธอพยายามฆ่าตัวตายด้วยวิธีอื่นมาก่อนแล้ว โดยฆาตกรไม่รู้หรอกว่าบาดแผลก่อนตายกับหลังตายมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ผู้ชำนาญสามารถแยกแยะได้ แล้วผลการชันสูตรพลิกศพเป็นอย่างไรบ้างล่ะครับ อูออ เขาเหมือนติดอ่างไปแล้ว ผมสรุปไปว่าแขวนคอตายเลย ไม่ได้ชันสูตรอะไรมาก เพราะไม่มีสิ่งใดบ่งชี้ว่าเธอถูกฆาตกรรม ผมบอกให้ญาติมารับศพไปจัดการตามประเพณีแล้ว ไม่ได้นะ หมวดต้องอายัดศพไว้ก่อน และสั่งให้มีการผ่าศพพิสูจน์โดยละเอียด ผมขอแนะนำให้ผ่าดูเส้นเลือด common carotid ที่คอ เพราะมันจะเป็นตัวชี้ว่าผู้ตายเสียชีวิตมาจากแขวนคอหรือตายเพราะสาเหตุอื่น ถ้าแขวนคอตายจริง เส้นเลือด common carotid จะมีรอยแตก คุณรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ผู้หมวดพูดเหมือนคลาง ผมหยิบหนังสือแปลแนวฆาตกรรมของผมส่งให้ เราจับมือกัน คงต้องขอให้คุณช่วยเหลือเรื่องคดีนี้แล้วล่ะครับ เย็นวันนั้นหมวดชัยวัฒน์โทรมาบอกผมว่า ไม่มีรอยแตกของเส้นเลือดแคโรติดจริง และยังพบกระดูกไฮออยหัก อันเป็นผลมาจากการถูกเค้นคออย่างแรง แสดงว่าเธอถูกบีบคอตาย แล้วอำพรางโดยการเอาศพขึ้นแขวน ตำรวจขอพบผมตอนค่ำเพื่อปรึกษาเรื่องคดี โชคดีที่พ่อแม่ผู้ตายให้ความร่วมมือเต็มที่ เขาบอกผมว่าเขาก็สงสัยเหมือนกัน ว่าลูกสาวไม่น่าฆ่าตัวตาย อันที่จริงสองคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยด้วยซ้ำหนีมาอยู่ด้วยกันเฉยๆ ฝ่ายหญิงจบปวชบัญชี แต่เพราะความสวยเลยได้กับวิศวกรคนนั้น พ่อแม่ฝ่ายชายก็ไม่ชอบว่าที่สะใภ้ ตำรวจเล่าให้ผมฟังหมดเปลือก ระบุเวลาที่ตายได้หรือไม่ครับ เรื่องนี้มีปัญหาสักนิด เพราะศพอยู่ในห้องนอน ซึ่งเปิดแอร์เย็นจัด ก่อนประมาณเวลาจากอุณหภูมิศพจึงทำไม่ได้ แต่แพทย์สันนิษฐานว่าตายอย่างน้อยแปดชั่วโมง นั่นก็แปลว่าตายตอนเช้า ผมขออนุญาตสรุปภาพคดีโดยคร่าวๆ จากประสบการณ์ที่แปลหนังสือฆาตกรรมห้าปี สมมุตินะครับ สมมติว่าสามีทะเลาะกับภรรยา เพราะความหึงหวง ก่อนไปทำงานเช่นทุกครั้ง แต่คราวนี้รุนแรงหน่อย ตรงที่เผลอเค้นคอเธอจนสลบคามือ หลังจากที่พยายามปลุกเธอให้ฟื้น จึงได้พบว่าเธอขาดใจตายไปแล้ว ด้วยความตกใจกลัวจึงขับรถหลบหนีไป ครั้นคิดได้จึงย้อนกลับมาใหม่ เอาเชือกแขวนกับคือ ยกศพขึ้นแขวน และเพื่ออำพรางจึงใช้มีดกรีดที่ข้อมืออีกที แล้วจึงออกจากบ้านไปทำงาน ทำตัวเหมือนปกติ จนเย็นค่อยกลับเข้าบ้าน เปิดประตูเข้ามาได้พบภรรยาผูกคอตาย ทำท่าตกใจ วิ่งออกมาบอกเพื่อนบ้าน นั่นเป็นกรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สอง คือ มีคนร้ายงัดแงะเข้าไปในบ้าน หรือปีนเข้าไปทางเพดาน อย่างที่หมวดทดลองทำดูอะ พบเธอนอนอยู่ในห้องนอนข่มขืน และหรือชิงทรัพย์ ไม่ใช่หรอกครับ กรณีนี้เป็นไปไม่ได้ ผมตรวจดูแล้วไม่มีรอยงัดแงะเพดานเดินทะลุถึงกันได้ก็จริง แต่ไม่มีรอยเท้าที่ผนัง ไม่มีร่องรอยการข่มขืนทรัพย์สินอยู่ครบ แม้แต่สร้อยคอทองคำที่คอก็ยังอยู่ ที่สำคัญไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือเศษผิวหนังติดในเล็บคนตาย นั่นก็แสดงว่าฆาตกรเป็นคนที่ผู้ตายไว้วางใจ จึงไม่ขัดขืนตอนที่ถูกบีบคอเพราะไม่คิดว่าฆาตกรจะฆ่า ผมจะบอกให้นะหมวด ในอเมริกาสถิติฆาตกรรมในครอบครัวสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบ ของฆาตกรรมทุกประเภท ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุบุคคลแรกที่ต้องคิดถึงคือสามีหรือภริยาของผู้ตาย เป็นไปได้ไหม หรือว่าชายผู้เป็นสามีเริ่มเบื่อหน่ายหาทางตีตัวออกห่าง แต่ฝ่ายหญิงพยายามผูกมัดด้วยการไม่คุมกำเนิด หวังใช้ลูกเป็นตัวต่อรองเพราะฝ่ายชายรวย ผลคือฆาตกรรม สิ่งที่หมวดน่าจะเก็บตรวจสอบลายนิ้วมือคือมีดที่ใช้เชือดข้อมือผู้ตาย ปกติมีดทำครัวมักถูกล้างทุกวันหลังใช้งาน ดังนั้นจึงไม่มีรอยนิ้วมือปะปนมากมายเหมือนของใช้ทั่วไป หลังเชือดข้อมือผู้ตาย ฆาตกรคงไม่ได้คิดล้างก่อนแจ้งตำรวจหรอก คุณคิดว่าผมเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากเกินไปหรือเปล่านะ แต่ผลจากการชี้แนะของผม ทำให้สามีวิศวกรคนนั้น ถูกจับดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายในเวลาต่อมา เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาและสู้คดีเต็มที่ ทนายฝีมือดีพร้อมทีมปรึกษาถูกเนรมิตด้วยอำนาจเงินตรา ขณะที่ทางตำรวจก็ได้หลักฐานสำคัญหลายชิ้น ที่มัดตัวฆาตกรอยู่หมัด หลักฐานส่วนใหญ่ล้วนได้จากคำแนะนำอันชาญฉลาดและวิธีเดินเกมอย่างเชี่ยวชาญของผม ผมต้องถามคุณบ่อยๆว่า ผมทำเกินไปหรือเปล่า เพราะพยานหลักฐานบางชิ้น ผมสร้างขึ้นมาเองตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อหวังเอาสามีวิศวกรคนนั้นเข้าตารางให้จงได้ คุณเคยสงสัยสินะว่า ผมมีอะไรโกรธแค้นกับผู้ชายคนนี้หรอ ยอมรับอย่างลูกผู้ชายก็ว่ามีบ้าง ไม่เชิงโกรธแค้นหรอก สะใจกับการได้ป้ายร้ายป้ายสีดูจะเหมาะกว่า คิดดูสิ ตัวผมหนุ่มหล่อวัยสามสิบสาม อยู่บ้านติดกับหญิงงามตอนกลางวันทุกวัน กำแพงหลังบ้านก็ปีนง่าย มันอดไม่ได้ที่จะมีอะไรกันบ่อยๆสามีเธอจำไม่ได้หรอก แต่คงสงสัยพฤติกรรมของภริยา เลยมีเรื่องตีกันหลายครั้ง ปัญหาอยู่ที่ว่าเธอดันท้อง ทั้งๆที่สามีเป็นหมัน เธอจึงพยายามรบเร้าให้ผมรับผิดชอบด้วยเงินก้อนโต วันนั้นผมสบโอกาสเหมาะพอดี ผมปีนเข้าไป โดยไม่มีใครเห็นอย่างเคยนั่นแหละ ช่างมันเถอะ ไหนๆเธอก็ตายแล้ว ตอนนี้ความมันสะใจของผมอยู่ที่ว่า ผมจะป้ายขี้ให้ผัวหน้าโง่สำเร็จไหมเท่านั้นแหละ คุณจะเอาใจช่วยใครล่ะ จบ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน